โอ้ทำเอาเจ้าตัวนั้นตื่นเต้นไม่น้อยนะคะ การแข่งขันที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะคะสำหรับศึกแดงเดือดที่จัดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยก็คือวันนี้แหละค่ะ ระหว่างทีมฟุตบอลระดับโลกนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูล
อืม
ที่กำลังจะระเบิดความมันนะคะขึ้นในวันนี้ สิบสอง กรกฎาคมค่ะ ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานนะคะ ซึ่งจะเริ่มแข่งเนี่ยตอน สองทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทย ด้านนักร้องนักแสดงชื่อดังนะคะ อย่างคุณโย่ง อาร์มแชร์ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยได้มีโอกาสลงเรียนทำอาหารจนหลายคนเนี่ยเรียกติดปากเลยบอกว่าเชฟโย่งนะคะล่าสุดเจ้าตัวก็ได้รับหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ด้วยการเป็นหนึ่งในทีมเชฟ ในการทำอาหารขึ้นชื่อของไทย อย่างผัดไทยนะคะเพื่อเสิร์ฟให้กับทัพนักกีฬาด้วย โดยคุณโย่งนะคะยังได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว บอกว่าเนี่ยถือได้ว่าเป็นอีกก้าวที่สนุกสุดๆของผมครับ
อืม
พี่ๆแมนยูนั้นได้ทานผัดไทยแน่นอน ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนในวงการนะคะ แล้วก็เหล่าแฟนๆกันอย่างเนืองแน่นเลยล่ะค่ะขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ